อสมพ้นสมาชิกภาพฌกสอสมอีก สี่ร้อยยี่สิบแปด ราย สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้นะครับหมอชาติมาแจ้ง การหมดสมาชิกภาพหรือว่าพ้นสมาชิกภาพของอสมนะครับในชุดที่ เจ็ดทับหกสี่ นะครับซึ่งพ้นสภาพเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับซึ่งมีรายชื่ออยู่ด้วยกัน เก้า หน้านะครับเก้าแผ่นกระดาษนะครับ ลำดับที่ สามพันแปดร้อยสอง ถึงลำดับที่ สี่พันสองร้อยยี่สิบเก้า รวมแล้ว สี่ร้อยยี่สิบแปด รายนะครับ เริ่มตั้งแต่จังหวัดกระบี่ถึงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็ฝากพี่น้องดูรายชื่อนะครับดูรายชื่อ หมอชาติวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ท่านสามารถที่จะกดตรงลิงก์และก็ดูรายชื่อเป็นรายจังหวัดได้เลยตามลำดับนะครับ สี่ร้อยยี่สิบแปด รายนะครับแล้วก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อพี่น้องด้วยนะครับ ว่าสมาชิกทั้งหมดนี้พ้นสภาพเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับในชุดที่ เจ็ดทับหกสี่ นะครับ พี่น้องครับก็ส่งทุกเดือนนะครับ อย่าให้ถึงขาดส่งสามเดือนนะครับก็จะพ้นสมาชิกภาพนะครับก่อนพ้นสมาชิกภาพก็จะมีจดหมายตามอย่างน้อยสามครั้งนะครับ ก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่านะครับทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสมหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ